Ja, jag ska inte röra det. Lite vänta så att du inte river
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ตอนนี้เวลา2 ทุ่มค่ะ อากาศข้างนอกอยู่5 องศานะคะ แต่ว่าแดดก็ยังจ้าอยู่นะคะ มื้อนี้สิมาคุยเรื่องทางบ้านเว้าพื้นข่อยให้พี่น้องฟังนะคะ หลายคนนะคะที่เขาเห็นคลิปข่อยเล่าเรื่องประสบการณ์ในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วที่นี่เขาก็พากันเบิ่งแล้วเขาก็เอาไปเว้าที่บ้านข่อยนะคะลูกสะใภ้ข่อยนะมีร้านเสริมสวยนะคะ เขาไปเฮ็ดผมอยู่นั่น แล้วเขาก็เลยเว้าว่าตั้งแต่ก่อนน่ะพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนี่ไปหาข่อย เขาก็รู้แล้วว่าพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมเป็นฝรั่งขี้นกนะคะ เขาก็เคยเตือนข่อย แต่ว่าข่อยบ่เชื่อเขาบ่ฟังเขา ว่าเขาน่ะ เตือนว่าฝรั่งคนนี้น่ะบ่แม่นฝรั่งรวยเป็นฝรั่งขี้นกแน่นอน อย่าสะเอาอีหยังประมาณนี้นะคะ เขาก็เคยเตือนข่อยอีหลี แล้วบัดนี้เขาเลยเห็นคลิปข่อยที่ข่อยปล่อยออกไปที่ข่อยเฮ็ดออกไปว่าข่อยถูกผัวข่อยยืมเงินแล้วก็บ่คืนแล้วก็ว่าข่อยน่ะหาเลี้ยงผัว แล้วก็ว่าข่อยน่ะถูกผัวเอาเปรียบหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าที่ข่อยเว้าไปมันก็เป็นความจริงล่ะค่ะ แล้วเขาก็เลยมาเว้าให้ลูกไผ่ข่อยฟังว่าข่อยน่ะบ่ฟังเขาบ่เชื่อเขา เขาเตือนแล้วบ่เชื่ออยากไปใช้ชีวิตลำบากแทนที่สิหาเอาฝรั่งรวยๆหาเอาคนที่สิเฮ็ดให้เจ้าของน่ะมีหน้ามีตากลับเอาฝรั่งขี้นกต้องไปเป็นทาสรับใช้อยู่เมืองนอก เขาว่าจั่งซี้นะคะพี่น้องข่อยก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะข่อยเลยเว้ากับลูกไผ่ข่อยจั่งซี้นะคะจักว่าสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่ามันได้มาแล้ว แล้วเลาก็เป็นคนน่ะมีพระคุณตอนที่เฮาน่ะ ตอนที่แม่น่ะบ่มี เงินส่งลูกเรียน ลาวก็เป็นคนน่ะ ยื่นมือเข้ามา สิให้แม่น่ะถิ่มลาวตอนที่แม่ทำงานได้งานทำแล้วน่ะ แม่บ่ถิ่มดอก เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณลาวถึงแม้ว่าลาวน่ะ จะเป็นฝรั่งขี้นก หรือถึงแม้ว่าลาวน่ะ จะเป็นคนพิการมีตาข้างเดียว แล้วก็เป็นฝรั่งที่เฒ่าหลังกอง คือจั่งคนอยู่บ้านว่าให้แม่ก็บ่ถิ่มดอกดอกลูกเอ้ย แม่ได้มาแล้ว ลูกเต้ามีอยู่มีกินก็ญ้อนเลาเอาแม่มาข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะกับลูกข้อย แล้วลูกข้อยก็เลยว่า เขาเจ้าว่าให้แม่คักๆเด้แม่ ว่าแม่น่ะ ซาดไปเอาผัวฝรั่งไปอยู่เมืองฝรั่งแล้ว เป็นหยังค่อยบ่หาเอาดีๆ เป็นหยังจั่งค่อยไปทนอยู่เป็นทาสรับใช้เกิดมาชาติเดียวเป็นหยังค่อยบ่หาความสุขใส่ชีวิต เกิดมาชาติเดียวเป็นหยังจั่งค่อยไปเป็นทาสให้ฝรั่งแทนที่สิเอาฝรั่งน่ะมาเชิดหน้าชูตาหาคนรวยๆเฮ็ดให้เจ้าของยกฐานะเจ้าของนั่นตั่วว่าซั้นค่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยว่า เขาว่าอิหยังก็ช่างลูกหลาบ่ต้องไปสนใจแล้วก็บ่ต้องไปตอบโต้เขา ฟังหูไว้หูฟังเอา เพราะว่าแม่อัดคลิปลงไปนะแม่ก็ทุกข์ลำบากอีหลี มันก็แม่นความเขานั่นล่ะ แต่ว่าแม่ก็พอใจในสิ่งที่แม่เป็น เพราะสิเฮ็ดจั่งใดได้ มันเป็นมาจั่งซี้เด้ชีวิตลิขิตมาแบบนี้สิให้แม่น่ะ ไปหาคนรวยๆน่ะ แม่คงสิหาบ่ได้ดอกวาสนาแม่มีแค่นี้ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะกับลูก ลูกก็เลยว่า หนูก็บ่ได้ตอบโต้เพิ่นดอกค่ะ หนูมีแต่ฟัง หนูก็มีแต่ว่าแม่ก็โอนเงินมาให้ใช้ทุกเดือนอยู่เดะล่ะ ถึงแม้ว่าเลาสิได้ฝรั่งขี้นกเลาก็ทำงานด้วยสองมือเลา เลาก็บ่ได้ ให้ไผมายากนำเดะล่ะ หนูก็ว่าจั่งซี้ซื่อๆค่ะแม่ ลูกเลยว่าจั่งซี้ค่ะ ข้อยก็เลยบอกลูกว่าแม่ได้มาอยู่สวีเดนแล้ว แม่ก็สิหาด้วยสองมือแม่นี่ล่ะ ผู้ใดสิว่าหยังก็ช่างบ่ต้องไปตอบโต้ ให้ปล่อยให้เพิ่นเว้าไป เฮาน่ะอยู่แต่เฮา เฮาก็บ่ได้ไปขอข้าวเพิ่นกินดอกบ่ต้องไปสนใจ เพิ่นมาเฮ็ดผมเฮ็ดหยังนำก็ต้อนรับเพิ่นดีๆ เพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเป็นลูกค้าข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แล้วเวลาเพิ่นเว้าพื้นแม่เว้าเรื่องแม่ก็ฟังหูไว้หูอย่าสะไปเถียง เพราะว่าเขาน่ะสิบ่มาใช้บริการอีกข้อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ความจริงแล้วนะเพิ่นก็บ่เข้าใจนะคะ ข่อยมาอยู่นี่ ถึงแม้ว่าลาวน่ะจะทุกข์หลายแล้วก็ที่ข่อยรู้จักคนไทยที่ได้มาได้แฟนอยู่สวีเดน ข่อยเห็นแฟนข่อยนี่ล่ะค่ะทุกข์กว่าหมู่ เพราะว่าลาวมีหนี้สินหลาย คนอื่นน่ะ เขาบ่มีหนี้สิน เขาก็พอใช้จ่ายน่ะค่ะ เขามีเงินน่ะบำนาญ เขาก็พอใช้จ่ายเขา แต่พ่อใหญ่น่ะลาวเป็นคนมีหนี้สิน ลาวก็เลยทุกข์คักนะคะพี่น้อง ข่อยก็ได้แต่บอกลูกล่ะค่ะ ว่าบ่ต้องไปใส่ใจ เขาสิว่าหยังดูถูกแม่อิหยังก็ซ่าง เฮาบ่ได้ไปขอข้าวเขากินดอก แม่หาอยู่หากินนี่ แม่ก็ภูมิใจ แม่หาด้วยสองมือ แม่ก็มีความสุข แม่อยู่แบบพอเพียง แม่อยู่แบบสมถะ แม่บ่ได้ไปใช้ของแบรนด์เนม บ่ได้ไปทำตัวหรูหรา บ่ได้ไปแต่งตัวอวดไผ แม่อยู่แบบอยู่กับธรรมชาติ อยู่แบบปอนๆ อยู่แบบบ้านนอกคอกนา แม่ก็พอใจในสิ่งที่แม่เป็นลูกหลา บ่ต้องไปสนใจ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ลูกใภ้ข่อยก็เลยว่า หนูก็บ่ได้ตอบโต้เพิ่นดอก หนูก็ฟังซื่อๆ แต่ว่าหนูก็เสียใจอยู่ เพิ่นเคยเป็นหมู่แม่ เพิ่นมาเว้าแบบนี้ หนูก็เลยเศร้าใจค่ะแม่ ว่าซั่น พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง วาสนาข่อยมีแค่นี้ สิให้ข่อยนะไปแล่นหาผัวฝรั่งรวยๆ ทางใด บอกข่อยแหน่พี่น้อง แม่นมีฝรั่งรวยๆ อยู่นี่ใกล้ๆ นี่ข่อยก็บ่ไป ข่อยก็บ่เอาดอกพี่น้อง ข่อยเว้าตรงนี้เลย เพราะข่อยหนีจากลาวบ่ได้ดอก เพราะว่าตอนนี้น่ะ ลาวก็เป็นคนพิการพร้อมค่ะพี่น้อง เที่ยวไปหาหมอ แต่ค่ายาของลาวนี่ก็เดือนละ 2,000 โครนนะคะ 2,000 โครน ถ้าเกินนั้นรัฐบาลก็จ่ายให้ ลาวก็สิได้ยาฟรี เพราะว่าลาวน่ะผ่าตัดเส้นประสาทหลังทางหม่องนี้นะคะ แล้วก็ไขสันหลัง ลาวต้องกินยาตลอดชีวิตนะคะพี่น้อง แล้วลาวก็มามีตาข้างเดียวอีก ถ้าข่อยหนีจากลาวก็ถือว่าข่อยน่ะเป็นคนเนรคุณนะคะ ตอนที่ข่อยมา ชีวิตข่อยก็ติดลบนะคะพี่น้อง บ่มีหยัง ซ้ำหนำหนี้สินท่วมหัว แล้วบ้านน่ะก็จำนองนะคะ ถ้าข่อยบ่ได้ลาวเอาข่อยมาอยู่นี่ ข่อยน่ะสิมีบ้านให้ลูกซุกหัวนอนบ่พี่น้อง ผู้ว่าก็ว่าให้ข่อยคักให้ข่อยแน่ แทนที่สิว่า ไปอยู่สวีเดนแม่นน่ะ บ่มีผัวรวย บ่ได้ผัวรวย ทำมาหากินขยันขันแข็ง ก็มีได้คือเก่าล่ะ แทนที่สิให้กำลังใจข่อยจั่งซี้ กลับมาดูถูกข่อยอีก ข่อยก็ยอมรับอยู่ค่ะว่าข่อยก็เสียใจอยู่ เพราะว่าเป็นหมู่กันนะคะ เคยเป็นหมู่กันมาก่อนนะคะ เขาก็เคยเตือนข่อยอยู่ว่า คนนี้น่ะเป็นฝรั่งขี้นกเด้นี่ อย่าเอาเป็นเด็ดขาด กูเบิ่งตาเดียวก็ออกว่าเป็นฝรั่งขี้นก เขาว่าจั่งซี้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นบุพเพสันนิวาสเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลือกบ่ได้ เขาพรหมลิขิตก็เฮ็ดให้มาพ้อลาวเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ข่อยจักสิเว้าว่าจั่งใด คันได้ยินเรื่องแบบนี้มาข่อยก็อดเหลือตนลาวบ่ได้ ถึงแม้ว่าลาวสิเอาเปรียบข่อยมากมายทุกอย่าง แต่ว่าความดีของลาวน่ะก็มีอยู่ ก็คือเอาข่อยมาอยู่นี่ เฮ็ดให้ข่อยได้ใช้หนี้ใช้สิน เฮ็ดให้ข่อยได้มีเฮือนให้ลูกให้เต้าซุกหัวนอนนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้ส่งเงินให้ลูกเรียนจบ ได้ส่งเงินให้ลูกให้หลานได้กินได้ใช้นะคะพี่น้อง ข่อยก็คิดหม่องนี้เอานะคะ ข่อยบ่ได้คิดว่าจะต้องไปแต่งตัวหรูหรา มีกระเป๋าแบรนด์เนม มีรถเบนซ์รถเก๋งขี่คือฝรั่งคนอื่น คือเมียฝรั่งคนอื่นดอกค่ะพี่น้อง แค่อยู่แบบมีความสุข แค่อยู่แบบมีงานทำ มีเงินได้ทุกเดือนทุกเดือน แค่นี้ข่อยก็พอใจแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยมาคุยกันใหม่ค่ะ คันมีเรื่องอีหยังที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับมาดามบ้านนอก สิเอามาแชร์นะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกค่ะ ขอคุณพระคุณเจ้ารักษาแฟนคลับทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ